สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Package Delivery การจัดส่งพัสดุ โอเค ก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคนที่ต้องเริ่มงานจัดส่งของวันแรกนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่า มันจะเป็นยังไง สตาร์ทอ๋อมี E continue ด้วย คุณโชคไม่ดีนักนะ อยู่ๆก็เปิดมาโชคไม่ดีเฉยเลยไป คุณถูกไล่ออกจากงานเก่าค่าใช้จ่าย ทุยคุณถูกไล่ออกแล้วก็มีเหมือนจะแบบมีค่าใช้จ่ายที่ ยังต้องจ่ายอยู่ก็คือค่าเช่ายังไงล่ะ โอ้ ค่าเช่าอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นหลายก็มันก็หลายวันนะในที่สุดก็เจองานใหม่สักที มันก็คืองานส่งของไงล่ะ วันนี้ก็คือวันแรกของคุณ ขอให้โชคดี อันนี้คือเราพูดกับตัวเอง หรือพระเจ้ามาพูดกับเรา แต่ เออ ฉันต้องหากุญแจรถให้เจอก่อน ก่อนที่จะออกไปอะนะอะไรวะเนี่ย วีแรมไม่พอ ใช่วีแรมไม่พอ โอ้โหไม่มีเซตภาพด้วย ขึ้นเตือนเลยไหม ไม่ใช้วีแรมขนาดนี้เลย นี่มันแหล่งโปรตีนของฉันเลยนะโอ้เราเล่นกล้ามอย่างนั้นนะ ไว้ทำมาไว้กลับมาทำความสะอาด ฮะ แป๊บนึงนะ อันนี้บ้านฝรั่งเขาเป็นอันนี้กันนะ มันไม่ใช่ว่าไอ้พวกนี้มันต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วไอ้ซิงล้างจานมันก็คงมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คือถ้าล้างจานนี่กระเด็นไปหาเขาหมดเลยนะ What มีบ้านแบบนี้ด้วยเหรอ What the heck เอ้ยแล้วเสียงเพลงอะไรจะดังขนาดนั้นนะมีลิขสิทธิ์ปะนี่ ฉันต้องซื้อแปรงสีฟันอ่ะเพราะฉันไม่ได้ทำความสะอาดตัวเองโอ้โหไม่ได้แปรงฟันมาหลายวันแล้ว พูดทีนี่หอมแน่นอน ไม่นี่ไง กุญแจรถในที่สุดจะก็ได้ออกไปทำงานได้นั่นไรอ่ะ นี่คือประกาศให้ โหประกาศแจ้งเตือนนะคุณค้างชำระนานแล้ว1 สัปดาห์เท่านั้น ไม่งั้นมึงจะโดนไล่ออกขอบคุณ What the fuck Oh my god อะไรน่ากลัวกว่ากันระหว่างไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ากับโดนผีฆ่า แล้วมีผีแบบก็ไม่รู้ เอาล่ะวันนี้ก็เป็นงานที่หนักนะ เหลือสุดท้ายแล้วที่ต้องไปส่ง เนี่ยเหรอ นี่แหละสุดท้าย โอ้ my god ว้าว เฮ้ยนี่รถเราเหรอนี่ อะไรอ่ะ โอ้โห ถึงไอเวนที่ชอบมาจอดรถในที่ของฉัน โคตร fuck you คุณกล้ามาจอดในโซนของฉันได้ยังไง ฉันต้องจอดรถห่างไป3ช่องตึกและเดินไป20นาที ให้ฉันจับได้ว่า แกมาจอดตรงนี้อีก ฉันอาจจะขยี้อยู่ให้แหลกคือ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ คือนี่เขาจอดรถในโซน เดียวกันนี่อ่ะแล้วเอากลวยมาตั้งกันแบบนี้เลยเหรอ เออ เจ้าของตึกว่าไงครับ เจ้าของตึกอยู่ไหนก่อน ไม่ใช่วันๆมุงเอาแต่ตามค้างค่าจ้างกูนะ ถึงพนักงานส่งของโปรดใช้ทางด้านล่างนะ คืออยู่ทางซ้ายอะในการลงไปส่ง ขอบคุณ เออ ขอบคุณ เยี่ยม What the fuck นี่เหรอ โอ้โคตรมืด เอ้ย มีอะไรด้วย กลิ่นโคตรเหม็น กลิ่นเหม็นมาก อะไร นี่คือ ห้องส่งของ แต่เรา เอ๊ะ ฉันไม่คิดว่านี่คือที่ที่ฉันต้องเอาของไปส่ง เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ ไม่เอา โอ้ หลอน เอาไว้ นี่แหละ เสร็จแล้วถึงเวลากลับบ้าน เออ กลับแล้วไม่เอาแล้ว อะไรวะนี่ ไม่เอา ไม่ผมหลอนถอย ติด ต้องลอง ไม่ออก ไม่อยู่แล้ว อ้าว แค่นี้ คือ <laughs> เหมือนเดิมอะไร อะไรน่ากลัวกว่ากันระหว่างไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ากับจิตหลอน <laughs> โอเค ก็จบแล้วสำหรับเกม Package Delivery ก็ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตอนนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ผีไม่เจอ เจอแต่ตัวเอง